แมงดาเดือนละหลายหลายหมื่น เป็นอย่างนี้นี่เอง สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูบ้านพี่ที่รู้จักกันนะคะ พี่เขาเลี้ยงแมงดา ดูบรรยากาศแล้วน่าเลี้ยงมากเลยนะคะ ไม่ยากเลย เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่สร้างรายได้แบบน่าสนใจเลยทีเดียว อันนี้พี่เขาก็เอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มาปล่อยแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มจะขายได้แล้ว แต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวหนูนาพามาดูก่อนว่าพี่เขาเลี้ยงยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็มารู้จักพี่ดีกว่านะคะ พี่ที่เลี้ยงแมงดาก็คือพี่วุฒิ พี่วุฒิบอกว่าตอนนี้แกทำโรงเรือนไว้ประมาณสามคูณสี่เมตรนะคะ แล้วก็จะมีตาข่ายคลุมรอบๆกันแมงดาหนีนะคะ โรงเรือนก็ประมาณนี้แหละค่ะ พี่บอกว่าสถานที่เลี้ยงก็ค่อนข้างที่จะให้เขาอะเงียบสงบหน่อยนะคะ เป็นบ่อสี่เหลี่ยมก็ได้น้ำสูงประมาณสักสามสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปลูกพืชผักที่เขาชอบไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เห็นกบไหม จำเป็นต้องเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารของแมงดา ในบ่อที่เป็นบ่อเลี้ยงแมงดาของเราอะค่ะ ดังนั้นเมื่อลูกอ๊อดโตขึ้นมาก็จะเป็นลูกกบ เป็นลูกกบที่ค่อนข้างที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ โตหน่อยนึง แมงดาก็จะใช้เป็นอาหารด้วย แล้วก็เป็นลูกกบที่เหลือก็สามารถขายแล้วก็เป็นอาหารได้นะคะ ลูกกบพี่ก็จะเลี้ยงโดยการเอาอาหารลูกกบนะคะ โปรยลงไปในบ่อแมงดาเลยค่ะ ให้ลูกกบกิน พี่บอกว่าอย่าดูให้เป็นแบบว่าทารุณกรรมสัตว์นะคะ ก็จะใช้เป็นแบบว่าธรรมชาติวงจรชีวิตในระบบนิเวศเลยละค่ะ ก็คืออ่าแมงดาเขาก็จะกินสัตว์ที่อ่าเขาเรียกว่ามีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ ส่วนลูกกบเขาก็จะหากินพวกแมลง หรือว่าพวกอาหารที่เราโปรยลงไปนะคะ อันนี้เป็นบ่อลูกกบที่อ่าค่อนข้างที่จะโตแล้วค่ะ ตัวนี้แมงดานี่ นี่หนูนายาให้ดู ตัวนี้แมงดากำลังกินลูกกบเลยค่ะ สองตัว แมงดาสองตัว ก็เป็นให้ดูเป็นวัฏจักรของชีวิตของธรรมชาตินะคะ ในบ่อแมงดานี้นะคะ พี่วุฒิแกปล่อยแกบอกว่าปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปประมาณ ยี่สิบ คู่นะคะ ซึ่งอีกไม่นานก็เขาก็จะไข่ออกมา โดยแมงดาเนี่ยค่ะเขาจะไข่ก็สูงก็สูงกว่าระดับน้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะคะ ลักษณะไข่ของแมงดาก็จะเป็นพวงติดเป็นช่อที่ไม้ที่เรา
อยู่นี่นี่มันกินอยู่เลย
ผูกไว้ให้เขานะคะ
นี่นี่
พี่วุฒิบอกว่าระบบพึ่งพาธรรมชาติแบบนี้นะคะ
เห็นไหมตั้งไว้เนี่ย
เราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ก็จะเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละครั้งนะคะ แต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นดินโคลน เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาน้ำออกหมด แล้วก็จะมีสปริงเกอร์ข้างบนหลังคานะคะ ก็จะไว้พ่นน้ำระบายน้ำ เป็น ฝอยให้ดูลักษณะเหมือนฝนตกนะคะ แบบนี้ก็จะทำให้แมงดารู้สึกว่าอยู่เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ พี่เขาบอกว่าข้อเสียของการเลี้ยงในบ่อดินแบบนี้นะคะ จะดูลูกแมงดายากเพราะว่าเขาจะปรับตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาตินะคะ ส่วนการเร่งให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เขาเรียกว่าวางไข่นะคะ ก็คือก็จะปล่อยน้ำ
คือมาเรื่อยเรื่อย
เหมือนสเปรย์น้ำอะค่ะ
แต่ผม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คิดว่าฝนจะตกละก็วางไข่ดีกว่า ประมาณนี้นะคะ
มันมัน
โดยพี่เขาจะเปิดสปริงเกอร์ตอนกลางคืนนะคะ ประมาณคืนละ สองถึงสาม ชั่วโมง ประมาณ เจ็ด วันนะคะ แมงดาเราก็จะวางไข่นะคะโดยพี่จะเตรียม
ต้องระวังอะไรบ้างกัน แล้วก็
ที่วางไข่ไว้ให้แมงดานะคะ
น้ำตรงนี้เราต่อยเช็คพีเอชไปปั้นได้ได้
โดยจะใช้ไม้ไผ่พันตะข่ายค่ะ
เช็คพีเอช
เพื่อที่จะให้แมงดา อย่างนี้นะคะ เพื่อที่ให้แมงดาเนี่ยไข่ง่าย
น้ำเป็น
และอาหารที่เขาชอบนะคะ ก็จะเป็นลูกกบหรือลูกเขียดเนี่ยค่ะเขาจะชอบแล้วก็ไข่ได้เร็วขึ้น
มันห้าจุดหกมันต้องให้ได้เจ็ดขึ้นเลย
เพราะว่าพี่แกบอกว่าเคยให้ลูกปลาแล้วก็
แต่มันจะอยู่ได้แต่ว่าผมว่าสันนิษฐานว่ามันนอกน้ำ
ไม่ไข่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่ช้าแล้วก็ไข่น้อยกว่า
แต่มันก็เริ่มร้อนแล้ว
ถ้าลูกแมงดานะคะ ได้กินลูกกบหรือว่าลูกเขียดนะคะ จะลอกคราบเร็ว ส่วนแม่ของ
แต่เชื่อว่าไม่ต้องแนะนำหรือว่าเป็นคนธรรมชาติ
แมงดานะคะที่ ตาย ก็อาจจะเราอาจจะไม่ได้รู้สาเหตุเพราะว่า
ที่ว่าการการมันออกลาเลย
ส่วนมากแล้วแมงดาที่เราซื้อมานะคะก็คือ
ปฏิบัติก็คือไปโทษธรรมชาติมัน
เป็นแมงดาที่พร้อมจะวางไข่นะคะ ก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้ว แล้วก็ออกลูกมาให้เราค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันค่ะ โดยแม่หนึ่งนะคะ จะให้ลูกแมงดาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ดังนั้นนะคะ ปัญหาก็คือ ลูกแมงดาจะกินหนึ่งตัวต่อหนึ่งวันนะคะสำหรับลูกออสแล้วถ้าแมงดาเยอะๆ
มันเป็นมันเป็นตะไคร้ เดี๋ยวกลางวันกับใต้พวกมัน
เราต้องเลี้ยงลูกออสเยอะๆนะคะ ดังนั้นคนที่อยากเลี้ยงแมงดาต้องเลี้ยงลูกออสให้เป็นก่อนนะคะ เพื่อเป็นอาหารแมงดา โอเคค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้าหนูนาจะพามาดูวิธีการเลี้ยงลูกออส แล้วก็เลี้ยงลูกกบเพื่อที่จะให้เป็นอาหารแมงดานะคะ เดี๋ยวจะมารบกวนพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวสำหรับวันนี้หนูนาแล้วก็พี่วุฒิต้องลาไปก่อนแล้ว ติดตาม อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ